สวัสดีค่ะเจ๊เก๊กล้วยทอด วันนี้นะคะ เราก็ มาร้านประจำพี่ดำนะคะ ร้านประจำ พี่ดำพามากินก๋วยเตี๋ยว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพี่ดำ
ครับ
วันนี้งอแงอยากกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ครับ
ฮะ ไม่ได้กินมานานแล้วใช่ไหม
ไม่ได้กินนานเจ
เหรอ
ครับ
หิวแน่
หิว
หิว ไม่ได้กินนานอร่อยไหมอร่อยเหมือนเดิมไหม
อร่อย
อร่อยเหรอโอ้อย่างนี้ต้องยกซดเลยเนาะ ดูสิอุ้ยชามกับบักใหญ่บักโต กินหมดไหมเนี่ย
หมด
หมด ดูสิดูสิ โหกะละมังนี่นะจ๊ะ50 บาทนะจ๊ะ มาได้เลยนะคะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมังวัดศาลาลอยนะคะ ร้านเขาก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนิดนึง <laughs> นิดนึงพอ นะคะแต่ว่าก็ อร่อยจนพี่ดำแบบว่า ร้องขอให้เจ้พามา บ่อยๆนะบ่อยๆแต่เจ้ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาหรอกเนาะ มันใหญ่มากมันใหญ่มาก ไม่ได้กินนานกี่เดือนแล้วเนี่ย
หลายเดือนแล้วเจ
ฮะ
หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วเนี่ย
ครับ
จาก2 เดือนจะไป
ไม่มาเจเนาะ
<laughs> แน่ไม่ได้มาหาเจ้เลยใช่ไหมล่ะก็เลยไม่กิน มัวจะไปทำไม มัวจะไปเก็บของเก่าขายอยู่
ครับ
วันวันนึงนี่ได้จักบาทในของเก่า
วันนี้ได้30 บาท
30 บาท แน่ โอ้
เวลา4 โมงแล้วเขาใน
4 โมงเขาเนี่ยได้ไปทำไม
อันนี้พวกย่างป่า
เขายังหายไปทำอยู่แน่
ทำอยู่
ไปก่อไฟเขา
ครับ
ไหนว่าเขาดูเอาเขาไม่ดูแล้วแน่
เขารถหาออกให้เขาเฮ็ดเอง
ฮะ
เขาเฮ็ดเอง
อ๋อพอเขาเฮ็ดเองเขาว่ามาเอาใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่า
พี่ขอโทษ เลขออกแตงโม
โห ถ้าจะอร่อยมากเนาะนี่ คาดว่า พี่ดำรู้ไหมคราวที่แล้วน่ะพี่ดำอ่ะสู้แตงโมไม่ได้เลยนะ เลขพี่ดำสู้แตงโมไม่ได้แตงโมแรงกว่านะแตงโมแรงกว่าพี่ดำนะ ใช่แตงโมเลขน้องแตงโม ใช่ไหมล่ะ5070ดังมากเลยพี่ดำตกกระป๋องไปเลย ตกกระป๋องไงเสียใจไหม เสียใจใช่ไหมแต่มันออกอะไรมีบางคนที่ฝันเห็นพี่ดำเนาะบางคนเขาก็ถูกเขาเอาอายุพี่ดำไปซื้ออย่างนี้นะ
อืม
ก็มีบางคนเหมือนกันเนาะ โอ้โห คือแซ่บหลายเนาะ เออ เพื่อนเพื่อนดูเอาเถอะแซ่บหรือไม่แซ่บก็ จริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าพี่ดำเก็บขยะนี่พี่ดำจะมีโอกาสได้มากินไหมถ้าเจไม่พามากินเนี่ย ไม่ได้เคยจะไปกินร้านไหนไหม
บ่กิน
บ่กินบ่กินร้านไหนเลยเพราะอะไรล่ะ ร้านอื่นทำไม
นี่เอาแกงโทษ
เอาไป อุ้ย อันนี้ก็แพงนะนี่50 บาท แต่มันใหญ่ นี่อันนี้พี่ดำจ่ายไหมนี่เฮ้ยเจ๊จ่าย
ให้เจ๊จ่าย
ไอ้เจ๊ <laughs> โอ้ยคักเนาะไอ้เจ๊จ่าย นี่ผ่านมากี่วันแล้วนี่วันที่5แล้วนี่ คิดว่า แล้วฝันยังนี่ คิดว่าฝันหรือยัง คิดว่าได้ยัง
ยังเลยมันนี่วันที่อะไร
วันนี้วันที่5อยู่เลย
ยังยัง
ยังยังนะ รอก่อนนะ
รอก่อน
รอก่อน เออ โอ้ โอ้ยกแฮนด์ยกแฮนด์ยกแฮนด์เลย ยกแฮนด์อ่ะยกแฮนด์ เฮ้ยไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน โอ้ยแซ่บคักเนาะ แซ่บไหมแซ่บคัก โอ้ อร่อยมากใช่ไหม อร่อยมากใช่ไหม โอ้ โอ้แซ่บมากแซ่บมากนะคะโอเคโอเค พี่ดำบอกว่าวันนี้นะคะ ยังไม่ได้แนวทางนะคะ แต่ว่ารอก่อนรอก่อนเนาะ งวดหน้าจะสู้ๆใหม่สู้ๆใหม่นะคะ แต่ว่าวันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมังวัดศาลาลอยเป็นไงพี่ดำแซ่บบ่ แซ่บโอเค <laughs> กลัวจะสำลัก โอเคค่ะ วันนี้ก็พาพี่ดำมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ชอบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ พี่ดำสวัสดีค่ะหน่อย ครับ